สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้า Nikecraft นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน Nikecraft ตัวนี้ก็ทอมแซกนะครับทำการดีไซน์ออกมาใช้เวลาค่อนข้างจะยาวนานเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะได้รองเท้าที่แบบ simple ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่เขาบอกว่า General Purpose Shoe นั่นเองนะครับ ตัวนี้ทางอเมริกาเนี่ยก็ทำการสุ่มนะครับ ลงทะเบียนก่อนเนาะเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ หลังจากนั้นนะครับ ปิดทำการสุ่มเขาก็จะประกาศผลหลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้ว สอง ชั่วโมง ถ้าใครได้อีเมลนะครับ ก็จะต้องรีบจ่ายเงินนะภายใน สามสิบ นาทีนะครับ ไม่งั้นคุณจะถูกตัดสิทธิ์จากรองเท้ารุ่นนี้ไป ในวันนั้นนะครับเขาก็จะมีให้ลงทะเบียนตัวนี้ทำการสุ่มนะครับ กับขายเสื้อตัวนี้นะ เสื้อตัวนี้เขียนว่า Nikecraft นะครับ ด้านหลังก็ยังมีนะ ด้านหลังก็จะแบบเท่มาก เขียนเป็นสวุตใหญ่ๆเลยก็เป็นในสไตล์ของที่เขาดีไซน์กล่องตัวนี้ออกมานะ มันเป็นดีไซน์เดียวกันนะครับอ่ะผมก็โชคดีได้คู่นี้มานะครับ ลองมาดูกันนะว่ารองเท้าคู่นี้เป็นยังไง ว่ามัน simple ขนาดไหนนะครับ โอเคเรามาดูจากกล่องกันก่อนนะครับอ๋อใครอยากรู้ว่ารองเท้าคู่นี้มาได้ยังไงนะ ลองไปหาเว็บไซต์ของเขานะครับ ลองอ่านดูนะ มันค่อนข้างจะยาวยาวเลยแหละอ่าตัวนี้นะครับกล่องก็จะมาในโทนสีส้มเนาะด้านบนจะเขียนว่า General Purpose นะครับ Shoe เนาะส่วนด้านล่างนะครับก็ทอมแซกนะครับนี่ด้านข้างนะครับ คือมันเท่ตรงเนี้ย Nikecraft ตัวนี้นะเท่มากเลย นี่นะครับ เป็นสวูตลักษณะแบบนี้นะส่วนตัว label นะครับ label จะเขียนว่า General Purpose นะครับ แล้วก็ Shoe ตัวนี้จะเป็นไซส์แปด Men นะ เก้าจุดห้า Women นะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นยูนิเซ็กนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ อืม แล้วก็ด้านล่างนะครับ คือเขาอยากให้เราได้รองเท้าที่แบบใส่ไปยาวๆนะครับ เหมาะกับทุกกิจกรรมที่เราจะนำไปใช้นะในรองเท้าคู่นี้นะครับ นี่เลย ใครอยากอ่านนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาใกล้ๆนะ ก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับ ก็เปิดมาจะเจอข้อความแบบนี้ ส่วนต่อมานะครับ กระดาษนะครับ จะเป็นกระดาษสีน้ำตาลแบบนี้นะ แผ่นเดียว แล้วนี่ครับคือรองเท้า ก็หลังจากที่ทำการสุ่มและประกาศผลเรียบร้อยนะครับ ทางทอมแซกเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่า ไม่อยากให้เกิด resale ในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีการผลิตออกมาวางจำหน่ายอีก ในช่วงอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ ก็ ประมาณเดือน August เนาะ July June July August นะครับในเดือน August ก็คิดว่าน่าจะมีสีอื่นๆที่ตามข่าวออกมานะครับ แต่ในส่วนสีเนี้ยผมไม่มั่นใจนะว่าเขาจะมีการ restock ตัวนี้กลับมาหรือเปล่า แล้วจำนวนที่เขาจะขายในสีอื่นๆเนี่ย จะเท่าปริมาณตัวนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ทางเขานะได้ทำการผลิตเท่ากับจำนวนที่ขายรองเท้าคู่นี้ในรุ่นนี้นะณวันนั้นนะผมว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ ที่จะทำให้ไม่เกิด resale เนาะ เรามาดูกันนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับ ก็รองเท้าคู่นี้นะครับมาในโทนสีอะไรเอ่ยสีครีมนะครับสีครีมสีเทาแล้วก็ swoosh แบบสีขาว เนาะส่วน midsole นะครับ ก็จะเป็นยางนะเป็น rubber นะครับเป็นโทนสีน้ำตาลเนาะ ครั้งแรกที่ผมแบบเห็นรูปนะผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่พอมาเห็นของจริงนะครับคือสวยมากนะครับสวยจริงๆเป็นรองเท้าที่แบบ ดีไซน์แบบเรียบๆแต่แบบโคตรดูดีอ่ะคือคนใส่แบบจะแบบ ดูหล่อขึ้นมาทันทีนะพูดจริงๆ ในรองเท้ารุ่นเนี้ย ขอเล็งแสงนิดนึงนะ สีครีมตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัว upper เนี่ยมันจะมีผ้าใช่ไหมแล้วก็มีการเคลือบตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เคลือบสีอีกทีนะเป็นสีครีม texture จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ลายลายของผ้าเนี่ย แบบดูดีอะ ตอนที่เห็น ทอมซักออกมาในรูปเนี่ยที่เขาใส่รองเท้าคู่นี้แล้วแบบมันดูเลอะๆดูแบบ ใช้งานมาแล้วเยอะๆอ่ะ โอ้โหมันแบบ โคตรเท่รองเท้าคู่นี้เนี่ย <laughs> เอาจริงๆ เออ อ่ะไล่มานะครับ swoosh จะเป็นสีขาวนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบใช้เหมือนเหมือนกับ paint นะนะ เนาะ เห็นไหมมันดู simple มากเลย ก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นหนังนะครับเป็นหนังกลับนะสีเทา นี่นะครับ ส่วน midsole นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผิวเป็นอย่างนี้ ก็มาในโทนอย่างนี้เลย เป็นออกน้ำตาลคาราเมลอ่ะ อ่ะ ส่วนด้านหน้านะครับ หัวรองเท้า จะเห็นว่ามันเป็นผ้าเนาะ แต่มันถูกนี่เคลือบ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไล่มานะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตัว ชิ้นนี้เนี่ย ถึงเชือกผูกรองเท้า รูเชือกผูกรองเท้าเนี่ย ก็จะเป็นหนังนะครับ สีเทา เจาะรู เจาะรู คือไม่มีตาไก่ ก็เป็นเจาะรูแบบธรรมดา นะครับ ส่วนเชือกผูกรองเท้าให้มาสีเดียวนะ เป็นสีเดียวกับ เอ่อ ยังไงอ่ะ มันจะเป็นแบบครีมก็ไม่ครีม จะเทาก็ ไม่เทาเนาะ เป็น เป็นเทามากกว่านะครับ ไล่มาเนาะ ลิ้นรองเท้านะครับ มาในโทน สีครีมนะ เป็นผ้าตะข่าย ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรูตรงนี้นะ เป็นผ้าแบบเหมือนผ้าไนล่อนอะ สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าเนาะ สีฟ้าไม่ใช่สีน้ำเงิน สีฟ้านะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ลิ้นรองเท้าด้านบนสุดนะครับ จะติดด้วยป้ายตัวนี้ ป้ายตัวนี้ก็จะเป็น Nike นะครับ ส่วนสวูชเนี่ยจะเป็นสีส้ม เดี๋ยวให้ดูด้านในลิ้นรองเท้าอีกทีนะ เขาก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ ไล่ขึ้นมานะครับ ก็จะมีห่วง มีหูนี่อีกอันหนึ่ง เป็นผ้าไนล่อนเหมือนกันนะครับ สีฟ้า ใครที่ตัดสินใจจะซื้อ resale ผมก็ อืม ไม่มั่นใจนะว่า คุณชอบสีไหนเนาะ แต่ถ้าชอบสีเนี้ย ตอนนี้ มันเป็นไปได้อยู่สองทางนะ ต้องบอกว่าเป็นไปได้สองทาง คือ ถ้าเขา restock ออกมาแล้ว ไม่มีสีนี้ เนาะ สีนี้ราคาอาจจะขึ้นไปอีก เออ ตอนนี้ ตอนนี้ยังถือว่าไม่แพงมากนักนะ ถ้าจะซื้อ resale นะ ยังไม่แพงมากนัก มันราคาอยู่ประมาณสักสองสาม สามร้อยกว่าเหรียญเนาะ เออ สามร้อยกว่าเหรียญใน StockX นะครับ แต่ถ้าคุณ จะแบบ ไปซื้อนะตอนนั้น ตอนที่มันออกมาตอนนั้นน่ะ คือเราก็ต้องลุ้นอีกทีว่าเขาจะออกสีอื่นอย่างเดียว หรือว่าจะออกสีนี้กลับมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ออกสีนี้กลับมา มันก็เป็นไปได้อย่างที่ผมบอกก็คือสองทางก็คือราคาตัวนี้อาจจะสูงขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเป็นสีแรกที่ออกใช่ไหมครับ มันเป็นสีแรกของรุ่นนี้ที่ออก หรือถ้าเขา restock กลับมาอาจจะทำให้สีนี้ตกลงไปหรือเปล่านะ อันนี้ผมมองสองทางนะ อ่า ส่วน midsole นะครับ เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหนังกลับนะหมดเลย แล้วก็มีปั๊มลงไปนะครับ Nike เขียนแบบนี้ แต่สีที่เขาเอ่อที่เราเห็นเห็นใน ไอ จี อะไรอย่างนี้นะ ด้านหลังนี่เขาก็จะแบบมีการลงสีเนาะให้มันแบบแปลกตาขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีการลงสีนะ ส่วนพื้นนะครับมาในโทนสีดำล้วนในลักษณะแบบนี้เลยนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยพื้นแบบเรียบๆเห็นไหม simple simple แล้วก็มีปุ่มขึ้นมานะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดตรงกลางอะไรอย่างนี้ แค่นี้เองครับ คือแบบเรียบง่าย แต่โคตรดูดี <laughs> อ่ะไล่มานะครับ Nikecraft นะครับ สวยนะ หรือเปล่า <laughs> ผมมองว่าสวยนะ แต่คนอื่นไม่รู้จริงๆนะ คนอื่นจะจะว่าสวยหรือเปล่า ก็ข้างซ้ายนะครับ เหมือนกันกับข้างขวานะ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือก็มีท่านท่านหนึ่งนะที่แบบคอมเมนต์มา <laughs> แอบเห็นกล่องรองเท้าที่อยู่ด้านข้างผมเนาะว่าเอ้ย มี Nikecraft <laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่แบบเออคอยสอดส่องและติดตามนะครับในช่องผมนะก็ผมถือว่าโชคดีนะครับที่ได้มานะส่วนด้านในนะครับเรามาดูด้านในกันนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง ลิ้นรองเท้านะครับฝั่งด้านในนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นผ้าตะข่ายเนาะแล้วก็ถูกแบบเก็บมุมด้วยความร้อนอ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็มีป้ายนะครับ ในแบบนี้นะ ตัวนี้เอ่อน่าจะ made in China หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ ก็เป็น Made in เวียดนามนะครับ จะมีป้ายตรงนี้ที่เป็นบอกไซส์อยู่ เนาะ ก็จะบอกนะครับว่าเป็น Made in เวียดนามนะ จะมีป้ายลักษณะแบบนี้นะครับสองป้ายนะ ส่วนตรง ด้านหลังรองเท้าเนี่ยจะเห็นว่ามีการ ทำแบบนูนๆขึ้นมาเพื่อ support ในส้นเท้าเรานะครับเพราะว่าในส่วนอื่นเนี่ยของผ้าเนี่ย คือแบบบางมากนะจริง นี่เลย คือบางนะครับ เวลาจับปุ๊บก็จะรู้สึกว่ามันแบบ เป็นผืนเดียวกับข้างนอก เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม เออเนี่ย ก็ตัวนี้อาจจะช่วยให้เราแบบ ใส่สบายมากขึ้นนะครับในช่วงของเวลาเราก้าวอะไรเงี้ยไม่ทำให้รองเท้ามันกัด หลังเท้าเราเนาะ ส่วนต่อมานะครับ insole นะผมไม่แกะนะก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะเขียนว่า Nikecraft นะครับอยู่ด้านในมีสวุต ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้อยู่ อ่าโอเค เราไปดู on feet นะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ ครับก็เป็นรองเท้าที่แบบ คือสวยอะ่ะ ถ้าใครจะซื้อนะ ในส่วนตัวนะ ผมว่าควรลดครึ่งไซส์ ก็ลองไปลองหาดูในเพจต่างประเทศดูนะครับว่าเขาแนะนำว่ายังไงนะว่าตรงกับผมหรือเปล่านะครับแต่ในความรู้สึกผมเนี่ยผมใส่แล้วรู้สึกว่า มันจะต้องลดอะยังไงมันต้องลดเพื่อแบบให้รองเท้ามันกระชับมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเราผูกเชือกผูกเท้าแบบแน่นเลยนะแน่นแบบ คือฟิตตัวนี้เลย มันจะรู้สึกพอดี งงไหม แต่ว่าในความยาวของเท้าเราเนี่ยมันจะเหลือ เออมันจะเหลือนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะให้ใส่รองเท้าคู่นี้ผมอาจจะต้อง ใช้ถุงเท้าที่หนาขึ้น แล้วก็ทำการผูกเชือกผูกเท้าให้แน่นมากขึ้นนะครับเพื่อให้รู้สึกว่าใส่รองเท้าแล้วมันกระชับพอดีเวลาเดินมันจะไม่รู้สึกว่ามันจะหลุด นะครับ อ่ะอันนี้คือความคิดเห็นในส่วนที่ผมรู้สึกนะ ส่วนถ้าใครอยากซื้อจริงๆก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะ ผมไม่สามารถที่จะฟันธงให้ได้จริงๆนะว่าคุณจะต้องลดครึ่งไซส์อะไรเงี้ยผมไม่สามารถฟันธงให้จริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะ ในเว็บไซต์ต่างประเทศหรือว่าในคลิปที่เป็น YouTube ต่างประเทศ ผมคิดว่าน่าจะมีคนพูดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ